สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้เราแวะนะครับ วันนี้เราแวะมาที่ปราสาท ปราสาทหินพิมายเนาะ นะครับ ปราสาทหินพิมายอำเภอพิมายนะครับ จังหวัดนครราชสีมาครับสุดยอดครับสถาปัตยกรรมนะครับ สมัยพระเจ้าชัยวรมันเลยครับพี่น้อง ภาคขนาดครับปราสาทหินโอ้สุดยอด อึ้งทึ่งเลยนะครับ ในความสามารถของคนสมัยโบราณนะครับเขาเจ้าเฮ็ดได้จังไดเครื่องจักรก็บ่มีนะครับ รถแบ็คโฮก็บ่มีรถเครนก็บ่มีนะครับอุปกรณ์ในการตัดหินตัดทรายก็บ่มี เขาเจ้าเฮ็ดได้ครับเมืองไปเบิ่งครับงามขนาดใดครับพี่น้อง เพิ่นแน่ครับพอนัดครับเพิ่นเป็นไก่นำเที่ยวครับมื้อนี้
เป็นไก่นะครับเพราะมันไก่เด้อ
เป็นไก่ครับบ่แม่นไก่ <laughs> นี่ครับด้านหน้าของปราสาทเนาะนี่เนาะ ทางประตูเข้าเนาะ ซุ้มประตูเข้าก็จะมีสิงห์เนาะ มีสิงห์มีพญานาคแสดงว่าพญานาค เนี่ยเป็นตำนานมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะครับ คนโบราณก็รู้จักพญานาคมาทุกวันนี้เขาก็รู้จักพญานาค เบิ่งครับสถาปัตยกรรมในการแกะสลักหินทราย สุดยอดครับ เฮ็ดได้จังไดครับพี่น้องเครื่องมือก็บ่ทันสมัยแต่เก่า นะครับ ดูแล้วอึ้งทึ่งเสียวเลยครับในความสามารถของเขาเจ้า หินทรายนะครับก้อนใหญ่ๆเนี่ย ยกมาประสานกันให้เป็นเมืองนะครับให้เป็น ซุ้มประตูโอ้โหสุดยอดมากเลย ครับพอเดินขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งนะครับมันจะเป็นทางเดินลาดยาวเข้าไปนะครับพี่น้องเนาะ จะมีนะครับ พญานาคนะครับ นะครับ สร้างเป็นลาวเนาะเป็นเป็นลาวริมทางเดินเนาะ ครับยาวเหยียดนะครับหันหน้าไป ทุกทิศเลยทุกทิศเลย เหนือใต้ออกตกจตุละมุดละมุด
อันนี้หินล้วนๆนะครับ
หิวล้วนๆเป็นหินทรายนะครับ แกะสลักลายได้นะครับ โอ้โห สร้างเป็นเมืองได้นะพี่น้อง บ่มีแต่หลังคานะครับเพราะว่าอาจจะ เวลานานแล้วเนาะก็สิล่มสลาย หายไปนะครับตามกาลเวลายกเว้น สิ่งที่เป็นฐานนะครับที่เป็นหินเป็นอะไรนี่ ก็ยังคงอยู่นะครับซุ้มประตูนี่ตรงกันเป๊ะนะครับได้ฉากไว้อยู่นะ เครื่องมือเขาเจ้าบ่ได้มีได้ครับเนี่ย เขาเจ้าวัดได้จังไดนะครับ ตัดยังไงหินมันได้ฉากขนาดนี้ ผู้มือนี่ก็ยังบ่อยากเฮ็ดได้ปานนั้นนะครับ นี่ครับ
แกะสลักลาย
มีแกะสลักเทพพนมเนี่ย แกะหินได้ ไม่ธรรมดา นะครับนักท่องเที่ยวเข้ามากันเยอะนะครับวันนี้ ข้างบนก็เหมือนซุ้มนารายณ์บรรทมศิลป์เนาะบนคล้ายๆคล้ายๆกันรูปแบบเดียวกัน
คล้ายกัน
สถาปัตยกรรมสมัย พระเจ้าชัยวรมันเนาะ ที่เจ็ด ยุครุ่งเรือง นะครับ คล้ายๆปราสาทเขาพนมรุ้ง ปราสาทเมืองต่ำผมไปก็ลักษณะนี้นะ ผังในการสร้างเมืองรูปแบบต่างๆคล้ายๆกันนะครับ คล้ายกัน บางส่วนกรมศิลปากรก็อาจจะบูรณะขึ้นมาอีกนะครับ
ก็พอโจ
เราลองไปดูปีกซ้ายครับมีอะไรบ้างครับ ไม่มีประทีปปานขาวนะครับเอายังมีมุกอีก <laughs> ปีกซ้าย นี่ครับ จะเป็นล็อกล็อกเป็นห้องโถงนะครับใหญ่ๆห้องโถงใหญ่ๆ เนี่ย ตัดหินได้ฉากแล้วเอาขึ้นไปวางเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับ ทำได้ยังไงนะครับ อึ้งทึ่งเลยดูเสาแต่ละต้นเนี่ยครับ หนักไม่รู้กี่ตัน นะครับจะมีรูนะ มีรูตรงนี้นะครับ แต่เป็นรูที่เข้าไปไม่ได้ลึกนะครับ นะที่แรกผมเข้าใจว่ารูมันทะลุไม่ได้ทะลุ ผมสันนิษฐานว่าเอาไว้
ในการยกหิน
ยกหิน เสียบไม้เข้าไปยกหรือไง
น่าจะประมาณนั้น
นะ
สังเกตนะหินทุกก้อนจะมีรู
ครับหินทุกก้อนจะมีรูนะครับ มีรูน่าจะลักษณะของใช้ หลักการง่ายๆคือคานงัดนี่แหละ เนาะ มีรูงัด มันก็กลายเป็นเสน่ห์อีกได้เนี่ยบนพื้นผิวของเสาเนี่ย อืมเยอะตอนนี้เราเข้ามาด้านในนะครับ ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ก็จะได้วิวที่สวยงามมากนะครับปราสาทหินพิมายนะครับ โอ้โหนะครับ ลักษณะสถาปัตยกรรมนะครับการออกแบบการก่อสร้าง อันเดียวกันนะครับกับปราสาทเมืองตำแล้วก็ตัวโดมนะครับของปราสาทเนี่ยคล้ายกับปราสาทเขาพนมรุ้ง นะครับ แต่ตัวนี้ลักษณะมันจะเป็นผังเมืองนะครับมีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์สี่บ่อนะครับ นี่น่าจะเป็นความเชื่อของทางศาสนาพราหมณ์ เนาะพี่น้องเนาะโอ้สุดยอดครับ ลานข้างในนี้ก็กว้างนะครับ กว้างอันนี้ข้างในกำแพง อันนี้แสดงว่าข้างในเมืองนะครับตรงนี้ข้างในเมืองครับมีกำแพง กำแพงล้อมรอบนะครับ พื้นที่ก็น่าจะหลายร้อยไร่อยู่นะนี่ นะครับ อืม เดี๋ยวซูมให้ดูชัดๆเลยครับ สวยมากนะครับ
พื้นที่ชั้นนอกชั้นในออก
อืมถ้าไปที่ประเทศเขมรก็ปราสาท อะไรนะ ปราสาทที่ใหญ่ๆ ตรงศรีสะเกษอะ
เขาก็วิหาร
เขาพระวิหารนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกัน สวยครับสวย มาแล้วครับสุดยอดเลยครับพี่น้อง สุดยอดเลยครับก็จะมีองค์ประธานอยู่ตรงกลางนะครับสำหรับปราสาทองค์ประธาน นะครับก็จะลายล้อมนะครับด้วยปราสาทองค์เล็กนะครับ ขนาบอยู่นะครับ สามรวมแล้วเป็นสามองค์เนาะ นะครับ ก็น่าจะมาจากคำว่าตรีมูรตินะครับสาม เนาะ ที่อยู่ของ พระศิวะเนาะ นะพระศิวะพระอิศวร นี่ครับ นี่ครับสุดยอดครับ ดูหน้าบันครับดูหน้าบันพี่น้อง สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ หน้าบันครับอือหือ แกะสลักได้สุดยอดเลย จากหินทรายนะครับนี่ ขนาดเราแกะโฟมยังทำไม่ได้ขนาดนี้นะครับ นี่เขาแกะหินนะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูพระราชฐานชั้นในนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดู อืม เป็นหลุมนะครับบรรจุวัตถุมงคลนะครับ อ่าขุดพบแผ่นทองคำสี่แผ่น เป็นทั้งรูปสี่เหลี่ยมนะครับ คล้ายๆลักษณะการวางศิลาฤกษ์ในปัจจุบันในการก่อสร้างบ้าน นะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลและความอยู่เย็นเป็นสุข ครับตอนนี้ผมเข้ามาในเขตพระราชฐานชั้นในแล้วนะครับ จะเห็นว่าองค์พระปรางในสุดยอดเลยครับตั้งงาน สวยงามมากนะครับ วิจิตรงดงามตระการตาอลังการมากนะครับเพื่อนๆนะครับ หน้าบันสวยนะครับ กรมศิลป์เขาก็พยายามขุดหานะครับ และเอามาต่อเรียงกันนะครับ หลังจากที่หักปักหักตั้งไป นะครับ ส่วนด้านนี้เป็นปราสาทองค์รองนะครับองค์รอง ทำมาจากหินศิลาแลง เนาะ นะครับซ้ายขวาเลย ศิลาแลงนี้จะแกะสลักยากหน่อยนะครับ ด้านนี้เป็นหินทรายนะครับหินทรายจะแกะง่ายกว่า เนื้อของหินจะอ่อน นะครับ ก็จะเป็น ลักษณะเหมือนคล้ายๆเป็นที่อยู่เนาะ
ครับ
เป็นที่อยู่
มันเป็นที่อยู่เลยแหละ
นะ นะครับเล็กมันเป็นที่อยู่ พระสนมกรมวังอะไรต่างๆอยู่นั่น ส่วนกษัตริย์ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับเหมือนกับสร้างไว้ให้เทพเนาะ พระสนมของเทพ นะครับตัวนี้ก็จะแกะสลักยากนะครับเพราะว่าเป็น หินศิลาแลงนะครับ ผมดูประติมากรรมและโครงสร้างในปราสาทเขาพนมรุ้งก็จะลักษณะเดียวกันนะครับ
ก็ใน ต่างๆ
ก็จะมีองค์ที่สร้างมาจากศิลาแลงเนี่ยองค์หนึ่งนะครับเสมอนะครับ อาจจะบ่งบอกถึงยศถาบรรดาศักดิ์หรือตำแหน่งของ นางสนมกรมวังก็เป็นไปได้นะครับ ข้างในจะเป็นที่อยู่นะครับเดี๋ยวไปดูว่ามีอะไรข้างใน นะครับตอนนี้ไกด์เรากำลังนำไปครับ ไกด์โจ้ของเรา นะครับ โอ้โหข้างในเป็นรูปของเทพ เทพที่เป็นเทพผู้หญิงนะครับ
รูปของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด รูปรูปรูป
โอ้โห
ของของของ
ของ
ผู้ชายวะพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด
ผู้ชายผู้ชาย อ๋อ เป็นรูปนะครับเป็นรูปปั้นรูปแกะสลักเหมือนของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดนะครับ กษัตริย์ นะครับ ท่านเป็นองค์กษัตริย์ที่ สุดยอดความเก่งกาจนะครับ สาธุสาธุ ความสวยงามในการแกะสลัก สูงขึ้นนะครับเป็นการ ค่อยๆเอาหินมาวางแล้วก็เหลื่อมออกมาเรื่อยๆนะครับ จนเป็นตัวปราสาทนะครับ เดี๋ยวมาดูมุมนี้ครับ ประตูด้านหลัง ดูอีกมุมหนึ่งของ ปราสาทเขาพนมรุ้งเออขออภัยครับ ดูอีกของปราสาทหินพิมายครับ โอ้สุดยอดเลยครับ นี่คือความยิ่งใหญ่จริงๆนะครับ นี่คือความยิ่งใหญ่จริงๆนี่ครับก็จะมีศาลาเหมือนบ้าน เหมือนบ้านอยู่เรียงรายนะครับทุกทิศ นะครับอาจจะเป็นบ้านของมหาอำมาตย์หรือทหารชั้นผู้ใหญ่หรือสนมกรมวังนะครับหรือสร้างมาเพื่อให้สื่อถึงว่าองค์เทพเจ้านั้นมี พระนางคู่บารมีหลายองค์ประมาณนี้ นี่ครับทางนี้ลวดลายยังชัดเจนนะครับ นี่ครับการแกะสลักลาย ตรงหน้าบันยังดูสมบูรณ์มากนะครับมุมนี้ สวยจริงๆนะครับเพื่อนๆ นะครับถ้าใครยังไม่เคยมาก็ หาเวลาว่างมาชมมาดูความอลังการความยิ่งใหญ่นะครับ ที่อำเภอพิมายนะครับไม่ไกลกับถนนเส้นมิตรภาพนะครับเข้ามาประมาณสิบ สิบกว่ากิโลนะครับสิบกว่ากิโลแค่นั้นเอง นะครับ นี่ครับ สีนี่เป็นสีจากธรรมชาติสีของวัตถุที่นำมาทำนะครับ สวยดูแล้วลึกลับน่าเกรงขามน่าเคารพศรัทธามากๆนะครับ ยังไงก็ขอเคารพศรัทธาได้ด้วยนะครับ ท่านผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนลายที่ชัดเจนนี่ผมเข้าใจว่านี่คือการบูรณะปฏิสังขรณ์นะครับของกรมศิลปากรนะครับ ซึ่งเป็นลายสมัยใหม่นะครับดูแล้วนะ เป็นการบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นมานะครับ นี่นะครับ นี่นาบันนะครับสวยมาก นะครับ วิจิตรงดงามจริงๆครับ วิจิตรงดงามมากครับเพื่อน ยอดสุดยอด อ่าอันนี้ก็ เป็นอีกที่หนึ่งนะครับ มีฐานเตี้ยๆนะครับอาจจะเกิดจากการล้มพังถล่ม
ตะวันออกก็จะมีอีกนะครับ ปราสาทหนึ่งนะครับ มีตอไม้โบราณด้วยนะครับโอ้โหใหญ่มาก นะครับ ตรงปราสาทด้านนี้ก็สวยนะครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูนะครับ สุดยอดเลยครับเพื่อนๆดูครับ ความยิ่งใหญ่อลังการนะครับ ของปราสาทหินพิมายนะครับอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับ สุดยอดความสวยงามนะครับเป็นบุญตานะครับที่ได้มากราบไหว้นมัสการท่านนะครับอีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะครับก็ไปตัวปราสาท ใช้มุมสวยๆอีกมุมหนึ่งนะครับสุดยอดเลยครับ ปราสาทหินพิมายครับ ยอดเยี่ยม สวยจริงๆนะครับอลังการยิ่งใหญ่ตระการตามากนะครับปราสาทหินพิมาย สุดยอดเลยครับ โอ้โหมุมนี้สวยมากครับมุมนี้สวยมาก ขอบคุณมากๆที่รับชมรับฟังนะครับสำหรับ wangkham family นะครับ ถ้า ชมแล้วมีความสวยงามถูกอกถูกใจนะครับตระการตามากๆอลังการมากๆสำหรับปราสาทหินพิมายนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับ wangkham family ด้วยนะครับจะได้ มีคลิปดีๆต่อเนื่องนะครับมีกำลังใจในการทำต่อไปนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับเพื่อนๆสุดยอดอลังการครับ Amazing ครับ ปราสาทหินพิมาย